สวัสดีครับสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับ7ตุลาคมนะครับกับผมแอคโคตรแอ็คนะครับอัปเดตข่าวสารของทีมลิเวอร์พูลเรากันนะครับวันนี้นะครับมีมาโก้กูยิตนะครับคดีพลิกนะครับได้ย้ายไปเล่นยืมตัวกับปอร์โต้นะครับส่วนเรื่องราวของชากิรี่เนี่ยก็ไปติดโควิดนะครับแล้วก็ลิเวอร์พูลเรานะครับเป็นตัวเต็งที่จะคว้าจาดอนซานโชในปีหน้าสถิติของนาบีเกต้าบางเรื่องนะครับน่ากังวลมากๆเดี๋ยวมาติดตามในรายละเอียดวันนี้กันนะครับก่อนอื่นขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีก่อนนะครับสำหรับยาแก้ปวดเมื่อยตากระเบนเหน็บนะครับยาหม่องสมุนไพรตาจอมทองยาถ่าย123นะครับผลิตภัณฑ์จากห้างขายยาจอมทองนะครับสามารถสั่งซื้อได้ตามแฟนเพจไลน์เบอร์โทรตามที่เห็นในภาพนี้นะครับฝากเอาไว้ด้วยนะครับรวมไปถึงร้านคุ้มเมืองเหนือนะครับรับเช่าและให้เช่าพระเครื่องยอดนิยมนะครับมีพระเบญจภาคีพระบูชาของเก่าวัตถุโบราณนะครับ ให้ราคาสูงด้วยนะครับใครที่สนใจเนี่ยก็ไปที่ห้างพันทิพย์ งามวงวานได้เลยนะครับหรือว่าโทรสอบถามก็ได้นะครับที่เบอร์ 061-505-4289 แล้วก็ ID แอดไลน์ตามที่เห็นในภาพนี้นะครับ มาดูกันที่ข่าวสารในวันนี้แต่ก่อนที่จะเข้าข่าวสารเนี่ยอันนี้ขอแจ้งก่อนได้ไหมครับเรื่องเสื้อหลายคนถามกันเข้ามาเชื่อว่าบางคนคงไม่ได้มาดูข่าวคลิปข่าวก็เลยไม่รู้ คือเสื้อมาแล้วแต่ผมยังไม่มีเวลาได้แพ็คแต่วันนี้ผมจะกลับมาแพ็คตอนเย็นนะครับ มีประมาณ100กว่าออเดอร์ดังนั้นผมขอเวลาในการแพ็คของแล้วก็ส่งนะครับน่าจะไม่เกิน3วันหลังจากนี้น่าจะแพ็คเสร็จผมจะพยายามให้เร็วที่สุดแล้วกันนะครับดังนั้นเรื่องเสื้อช่องโคตรแอ็คได้แน่นอนแต่ว่าใจเย็นรอนิดนึงผมทำคนเดียวนะครับ อ่ะทีนี้ มาดูกันที่ข่าวนะครับเรื่องราวของมาโก้กูยิตนะครับหลังจากที่เมื่อวานนี้เราก็พูดกันนะครับว่าเฮ้ย ถ้าไม่ได้ย้ายแบบนี้ โอ้อย่างนี้คงจะไม่ได้ลงเล่นจนไปถึงมกราคมเป็นอย่างน้อยเพราะว่ารายชื่อมันเกินไม่สามารถส่งรายชื่อลงทะเบียนในพรีเมียร์ลีกหรือว่าในแชมเปี้ยนลีกได้นะครับจำเป็นต้องตัดเขาออกไปนะครับสำหรับโควต้าของนักเตะต่างชาติแต่ว่า มันมีทางออกเกิดขึ้นภายในระยะเวลา 24 ชั่วโมงครับหลังจากในวัน deadline ของตลาดหลัก 5 ลีกหลักยุโรปเนี่ย เกาโช ลาลิก้า บุนเดส พรีเมียร์ลีก ลีกเอิงเนี่ยพวกนี้มันจบไปตั้งแต่เมื่อวันจันทร์แล้วใช่ไหมครับตลาดนะครับแต่ว่า สำหรับในดีลนี้เนี่ยในดีลของการย้ายไปปอร์โต้ลีกโปรตุเกสเนี่ย มันมีรายละเอียดที่แตกต่างกันออกไปแล้วเป็นบางเรื่องที่ผมยังไม่ได้ชี้แจงให้ทราบและผมเพิ่งไปค้นมาก็เพิ่งเข้าใจเหมือนกันนะครับ สรุปก่อนนะครับก็คือมาโก้กูยิตเนี่ยย้ายไปเล่นยืมตัวกับปอร์โต้เป็นเวลา1ซีซั่นนะครับและไม่มีออปชั่นซื้อขาดนะครับ ไม่มีออปชั่นซื้อขาด ทีนี้ถามว่าอ้าวแล้วทำไมโปรตุเกสถึงยืมตัวได้มันปิดแล้วไม่ใช่เหรอตลาดต่างประเทศก็อย่างที่ผมบอก5ลีกหลักมันปิดแล้วแต่บางลีก มันยังไม่ปิด หนึ่งเลยลีกโปรตุเกสเนี่ยมันยังไม่ปิดครับเปิดถึงวันที่25ตุลาคมนะหรือว่าลีกฮอลแลนด์เนี่ยเปิดถึงวันที่6ตุลาคมหรือว่าลีกรัสเซียนะครับเปิดถึงวันที่17ตุลาคม นี่คือข้อมูลนะครับ อีกชุดหนึ่งที่นำมาชี้แจงให้เพื่อนๆทราบกันดังนั้นตลาดของโปรตุเกสยังเปิดอยู่เขาก็เลยสามารถซื้อตัวยืมตัวจากลีกอื่นได้ แต่ว่าลิเวอร์พูลถ้าจะไปซื้อจากโปรตุเกสไม่ได้แล้วนะครับลิเวอร์พูลไม่สามารถไปซื้อจาก ลีกโปรตุเกสได้เพราะว่าตลาดปิดแล้ว แต่ถ้าสมมติลิเวอร์พูลจะซื้อสามารถซื้อจากแชมเปี้ยนชิพซื้อจากลีกวันลีกทูหรือว่าทำการซื้อขายระหว่างในประเทศได้อันนั้นคือตลาดที่เปิดถึงวันที่16ตุลาคมสำหรับตลาดในประเทศอังกฤษ ที่ระหว่างลีกบนกับลีกล่างอันนี้ก็น่าจะทำความเข้าใจกันนะครับทีนี้ ถามว่าแล้วไปปอร์โต้เนี่ยตัวนักเตะจะได้รับโอกาสลงเล่นขนาดไหนครับก็เป็นการซื้อไปแทนที่โดยตรงครับ ก็คือ ดานิโล เปเรล่านะครับเป็นกองกลางตัวรับของทางปอร์โต้เนี่ยย้ายไปซบปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับแล้วซึ่งมันก็เป็นสล็อตพอดีที่กูหยิดได้ย้ายไปตรงนั้นและเชื่อว่าน่าจะได้รับโอกาสลงเล่น แบบเต็มที่จริงจังด้วยนะครับสถานการณ์ก็จะเป็น win-win สำหรับทุกฝ่ายนะครับก็ลองนึกภาพตามว่า ตัวนักเตะไปเล่นนั่นถ้าไปเล่นแล้วดี ในซัมเมอร์หน้า อาจจะกลับมาแล้วมีตำแหน่งให้เขาก็ได้ อย่าลืมว่าซัมเมอร์หน้าถ้าไวนาดุมไม่ต่อสัญญามันจะมีสล็อตว่างนะครับเจมิลเนอร์ก็เริ่มโรยลาไปเรื่อยๆ มันไม่แน่นะครับอาจจะมีสล็อตว่างให้เขาในซัมเมอร์หน้าถ้าเขาไปแล้วเล่นดีเขาอาจจะกลับมามีประโยชน์กับเราหรือต่อให้ไปแล้วเล่นดีแต่ลิเวอร์พูลจะไม่ใช้งานปีหน้าฟอร์มดี เราก็สามารถขายเขาได้อีกทีหนึ่งไปว่ากันอีกทีหนึ่งในซัมเมอร์หน้าเลยนะครับก็เป็นดีลที่ผมว่า win-win แก่ทุกฝ่าย นะครับทีนี้ คนอื่นๆนะครับอย่างเช่นเบนวูดเบิร์นนาธาเนียลฟิลิปหรือว่ายาเซอร์ลาดูชีนะครับพวกนี้ ก็จะต้องพยายามย้ายออกนะครับไม่ว่าจะยืมตัวหรือจะซื้อขาดก็ตามนะครับได้รับความสนใจจากพวกลีกล่างๆนะครับแชมเปี้ยนชิพลีกวันลีกทูพวกนี้ให้ความสนใจที่3คนนี้อยู่ดาวรุ่งเรานะครับก็มารอติดตามกันว่าก่อนวันที่16จะย้ายในประเทศได้ทันหรือไม่นะครับ ส่วนเรื่องราวของชากิรี่เนี่ยนะครับ นะ หลังจากที่ไม่โดนขายแล้วเนี่ย แต่ว่าเมื่อวานนี้มีข่าวร้ายเล็กน้อยนะครับก็คือเจ้าตัวเนี่ยนะครับ ติดโควิด -19 นะครับจากการประกาศของสหพันธ์ฟุตบอลของทางสวิตเซอร์แลนด์นะครับยืนยันว่าผลการตรวจเนี่ยออกมาเป็นบวกนะครับ ผลการตรวจโควิดออกมาเป็นบวกก็คือติดนั่นแหละทำให้ตอนนี้เอาแบบ confirm แบบ official นะครับก็คือชากิรี่เป็นรายที่3ที่ติดโควิด เรายังไม่ทราบเหตุผลแน่ชัดเจนว่าติดมาจากแคมป์ลิเวอร์พูล หรือติดออกมาติดจากแคมป์สวิตเซอร์แลนด์ยังไงไม่รู้ว่าติดมาจากไหนหรือติดระหว่างที่เขาออกไปเดินเล่นในเมืองลิเวอร์พูลหรือเปล่ามันไม่มีใครทราบ <coughs> แต่ครับ แน่นอนตัวของชากิรี่ก็จะกักตัวเป็นเวลา10วันแล้วก็มีการตรวจเรื่อยๆถ้าหายก็จะสามารถกลับสู่ลิเวอร์พูลได้แต่ตอนนี้เขาคงจะต้องอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์บ้านเกิดของเขาก่อนนะครับรักษา กักตัวอย่างน้อย10วัน นะครับส่วนเจ้าตัวเองก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อนะครับหลังล่าสุด เขาเป็นโควิด -19 ใช่ไหมครับ เขาก็บอกว่าเดี๋ยวหลังจากจบศึก เนี่ยเบรกทีมชาติเนี่ยแล้วเดี๋ยวเขาจะพยายามรักษาตัวให้หายจากโควิดก่อนแล้วเขาพอเขากลับมาพร้อมเล่นเมื่อไหร่เขาจะกลับไปเล่นให้กับลิเวอร์พูลเหมือนเดิมเขาจะกลับไปลิเวอร์พูลเขายืนยันนะครับนะแล้วเขาบอกว่าก่อนหน้านี้ที่มีข่าว เชื่อมโยงว่าเขาอาจจะย้ายไปนู่นไปนี่ไปนั่นเขาบอกว่าในท้ายที่สุดเขาเลือกลิเวอร์พูล ท้ายที่สุดเขาเลือกที่จะตัดสินใจอยู่กับลิเวอร์พูลต่อนะครับเขาบอกว่าเขายังเหลือสัญญากับลิเวอร์พูลอีกระยะยาวคำว่าระยะยาวของเขาเนี่ยคือ3ปีนะครับสัญญาเหลือถึงปี 2023 นะครับผมเลยตัดสินใจอยู่กับลิเวอร์พูลต่อไปที่ผ่านมามันเป็นเพียงแค่ข่าวลือผมว่าเขาก็ตอบแบบดีนะเขาตอบแบบมืออาชีพนะให้เกียรติลิเวอร์พูลนะครับเพราะจริงๆมันมีทีมสนใจเขาแต่เพียงแค่ว่า มันไม่ได้ มีอะไรที่เกิดขึ้นจริงเพราะว่าไม่มีใครกล้ายื่นข้อเสนอเข้ามาแบบ20ล้านตามที่เราตั้งเอาไว้ไม่มีใครกล้าซื้อแต่ว่าเอาเป็นว่าตอนนี้เขาตัดสินใจแล้วอยู่กับลิเวอร์พูลต่อ1ซีซั่นไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามตอนนี้ก็ขอให้หายป่วยโควิดไวๆผมขอย้อนกลับไปที่กูยิตอีกนิดนึงกูยิตในเหลือสัญญา3ปีเท่ากับชากิรี่เลยนะครับกูยิตเหลือสัญญาถึงปี 2023 นะครับ มากันที่จอร์จินโญ่ วานาดุมกันบ้างตอนนี้ก็ไปอยู่ในแคมป์ทีมชาติของฮอลแลนด์นะครับ แล้วก็แน่นอนครับถูกนักข่าวนะครับ ถามย้อนกลับมาถึงตอนตลาดซัมเมอร์ว่าตอนนั้น เป็นข่าวกับบาร์เซโลนาเกือบย้ายไปบาร์เซโลนาจริงหรือไม่นะ วานาดุมตอบแบบนี้ครับ ผมไม่คิดว่าข่าวผมกับบาร์เซโลนาจะเป็นข่าวที่ซีเรียสอะไรนะ นั่นแหละถ้ามันเป็นเรื่องจริงมันก็คงมีข้อมูลออกมามากกว่านี้แล้วนะมันการรายงานจากสื่อมันเป็นอะไรที่ผิดพลาดนะผม ตอนนี้ผมพูดได้แค่ว่าผมอยู่กับลิเวอร์พูลสัญญาของผมกำลังจะหมดลงในอีก10เดือนข้างหน้า นะย้ำอีกทีหนึ่งเขาบอกว่าสัญญาของผมกำลังจะหมดในอีก10เดือนข้างหน้าทุกอย่างสามารถเปลี่ยนแปลงได้เสมอในโลกของฟุตบอล เรามารอดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นเป็นเครื่องหมายปลายเปิดมากๆไอ้คำว่าอีก10เดือนข้างหน้าหมดสัญญาอะไรก็เกิดขึ้นได้ในโลกของฟุตบอล มารอดูกันว่าอะไรจะเกิดขึ้นคำนี้ปลายเปิดครับว่าจะ เอ๊ะจะมีมุมต่อสัญญาได้ไหมหรือเอ๊ะหมดสัญญาจะไปไหนต่อจะไปบาร์ซ่าไหม เกิดขึ้นได้ทุกๆเคสนะครับอ่ะก็ประมาณนี้นะครับ ตลาดลิเวอร์พูลปิดแล้วนะครับโดยภาพรวมคือซื้อใครไม่ได้แล้วล่ะตอนนี้นะครับ เราลองมาดูกันหน่อยซิว่าขาเข้าขาออก แล้วเรามาตัดเกรดกันว่าได้เท่าไหร่ ซิมิคา17ขออภัยนะครับซิมิคาซื้อมา 11.75 ล้านปอนด์เตียโก้คันทาร่าซื้อมา 20 ล้านปอนด์แล้วก็มีออปชั่นเพิ่มเติมอาจจะพุ่งสูงถึง 27 ล้านปอนด์ส่วนดิโอโก้โจต้า 45 ล้านปอนด์นะครับรวมแล้วจ่ายเบื้องต้น 76.75 ล้านปอนด์แล้วก็ถ้ารวมออปชั่นเนี่ยในอนาคตอาจจะพุ่งถึง 43.75 ล้านปอนด์ส่วนขาออกครับขายเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด 23.5 ล้านปอนด์ใส่ออปชั่นซื้อกลับภายในระยะเวลา 3 ปี แล้วก็ถ้าเกิดมีการที่เชฟฟิลด์ขายให้ทีมอื่นในอนาคตเราก็ได้ส่วนแบ่งอีก 15% ด้วย คิชนาโฮเวอร์ให้กับวูฟแฮมตัน 9 ล้าน แต่ว่าถ้ารวมออปชั่นแล้วเป็น 13.5 ล้าน แล้วก็มีส่วนแบ่งในการขาย 15% เดยันรอฟเรนไปเซนิตเซนต์ปีเตอร์สเบิร์ก 10.9 ล้านปอนด์โอวีเอจาเลียนะครับ 3.5 ล้านปอนด์นะครับ สรุปเงินขาออกนะครับเราขายเนี่ยได้การันตีแน่ๆเลย 46.9 ล้านปอนด์แต่อาจจะเพิ่มในอนาคตพุ่งไปถึง 51.4 ล้านปอนด์ รวมแล้วนะครับ ลิเวอร์พูลนะครับใช้จ่ายแบบว่าหักซื้อหักขายแล้วลิเวอร์พูลใช้เงินไปทั้งสิ้นประมาณ 29.85 ล้านปอนด์รวมออปชั่นแล้วลิเวอร์พูลใช้เงินหัก รายจ่าย ไปแล้วเนี่ย 32.35 ล้านปอนด์ในซัมเมอร์นี้นี่คือบทสรุปของซัมเมอร์ซึ่งโดยส่วนตัวเมื่อวานนี้ผมฟันธงไว้ในไม่ใช่ฟันธงแสดงความเห็นไว้ใน siamsport เจาะประเด็นในช่อง siamsport แล้วว่าผมให้เกรดตลาดซื้อขายรอบนี้ 8.5 คะแนน เต็ม 10 8.5 คะแนนเต็ม 10 โดยที่ผมตัด 1.5 คะแนนตรงที่ไม่ได้เซนเตอร์คนใหม่เข้ามาแทนเดยัน ลอฟเรน แล้วก็ หลักๆคือประมาณนั้นหลักๆคือประมาณนั้นนะครับเพื่อนๆแสดงความเห็นกันเข้ามาได้นะ ทีนี้มาดูกันที่เรื่องราวของ ตลาดในอนาคตกันบ้างนะครับหลังจากที่ล่าสุดเนี่ย จาดอนซานโชนะครับพลาดย้ายมาลิเวอร์พูลขออภัยพลาดย้ายไปแมนยูไนเต็ดนะครับเพราะว่าแมนยูไนเต็ดไม่กล้าทุ่มเงิน110ล้านปอนด์ตามที่ดอร์ทมุนด์ต้องการ แมนยูไนเต็ดให้ได้แค่90กว่าล้านขณะที่ดอร์ทมุนด์ต้องการ110ล้านอันนี้ย้ำอีกทีหนึ่ง ซึ่งก็ทำให้ดีลล่มไป ล่าสุดนะครับหัวหน้านักข่าวนะครับของทาง Independent นะครับอย่างมิเกลเดรานีนะครับเป็นหัวหน้านักข่าวของสื่อดังอย่าง Independent บอกเลยครับว่าณตอนนี้สถานการณ์พลิกแล้ว ถ้าจะมาล่าตัวกันใหม่ในซัมเมอร์หน้าแมนยูไนเต็ดก็คงไม่ใช่เต็งหนึ่งเหมือนในซัมเมอร์นี้ที่เป็นผู้ที่สนใจเต็งๆเดี่ยวๆทีมเดียวเหมือนซัมเมอร์นี้อีกแล้วเพราะซัมเมอร์หน้าเขาบอกว่าลิเวอร์พูลและบาเยิร์นมิวนิกจะเป็นทีมที่เป็นขึ้นมาเป็นเต็ง2ทีมนี้เลยนะครับ นะโดยเขาบอกว่า ตอนนี้ทาง ตัวของซานโชก็พอไม่ได้ย้ายไปแมนยูก็ไม่ได้รู้สึกว่ากังวลแต่อย่างใดตัวเขาก็พร้อมเล่นให้กับดอร์ทมุนด์ต่อมีความเป็นมืออาชีพพอแล้วก็มีความสุขดีกับดอร์ทมุนด์ด้วยและปีหน้าเดี๋ยวเขาย้ายกันใหม่สัญญาเหลือปีเดียวซึ่งเดี๋ยวเขาจะมาพิจารณากันอีกครั้งหนึ่งตัวเอเย่นแล้วก็ตัวของ ซานโชปีหน้าจะมาพิจารณาข้อเสนออีกครั้งหนึ่งซึ่งเขาบอกว่าลิเวอร์พูลกับบาเยิร์นตอนนี้ มีภาษีที่ดีขึ้นมากๆนะครับไม่ปิดโอกาส แล้วก็เขาบอกว่าณตอนนี้ คือในซัมเมอร์นี้เจอร์เก้นคล็อปทำใจไว้ตอนแรกว่าไม่มีเงินซื้อแล้วคง แต่ว่าในซัมเมอร์หน้านะทางมิเกลเดลานี่ก็ยืนยันนะครับว่า ลิเวอร์พูลอาจจะกลับมาในซัมเมอร์หน้าเพราะนี่คือเป้าหมายที่เจอร์เก้นคล็อปโคตรของโคตรชอบนะครับ มาดูข้อมูลอีกชุดหนึ่งที่น่าจะยืนยันได้ว่าลิเวอร์พูลเราสนใจ เจอร์เก้นคล็อปเราชอบจาดอนซันโชจริงๆแต่ว่าในซัมเมอร์นี้ตอนแรกถอดใจไปแล้ว ข้อมูลจาก The Athletic UK โดยนักข่าวชื่อดังนะครับ อย่างเดวิดออนสตีนนะครับ ใน The Athletic UK นี่ก็น่าเชื่อถือเช่นกันโดยเขาบอกว่า นะ คือตอนแรกเขาบอกว่าเจอร์เก้นคล็อปเนี่ยทำใจไว้แล้วว่าถึงขั้นขนาดว่าบอกกับเพื่อนสนิทว่า เซ็ง ซานโชมันจะไปแมนยูว่ะสงสัยไม่รอดนะแบบเซ็ง เจอร์เก้นคล็อปเซ็งว่า ไม่มีโอกาสได้ร่วมงานกันแน่เลยไปแมนยูแบบนี้แต่ท้ายที่สุดพอดีลมันล่ม นะครับ นั่นหมายความว่า โปรเจกต์ในอนาคตไม่แน่ละซัมเมอร์หน้า สัญญานักเตะเหลือปีเดียวค่าตัวน่าจะถูกลงมาเยอะพอสมควรอะไรก็สามารถเกิดขึ้นได้ครับสองสื่อดังยืนยันคล้ายๆกัน มาดูสถิติที่น่ากังวลของนาบีเกอิต้ากันครับ น่ากังวลยังไง นะครับ โดยโดมินิกคิงนะครับรายงานใน Daily Mail นะครับในสื่อดังของอังกฤษเจ้าหนึ่งก็บอกว่าการขาดหายไปของจอร์แดนเฮนเดอร์สันและเตียโก้เนี่ย มันส่งผลด้วยต่อการเล่นเกมรับ เพราะว่าคนที่ลงไปทำหน้าที่ในสนามเป็นกองกลางอย่างนาบีเกต้าเนี่ย มีสถิติไม่ดีเลยโดย Daily Mail ย้ำนะครับว่าข้อมูลชุดแรกที่ผมจะพูดมาจาก Daily Mail บอกว่าเกอิต้าไม่สามารถเข้าปะทะได้สำเร็จเลย ใน4เกมที่ผ่านมาตั้งแต่เกมลีดยูไนเต็ดเชลซีอาร์เซนอลรวมไปถึงแอสตันวิลล่า เข้าปะทะคู่แข่งไม่สำเร็จเลยแม้แต่ครั้งเดียว ส่วนการ intercept หรือการตัดเกม นาบีเกต้าทำได้เพียงแค่ครั้งเดียวในเกมที่เจอกับลีดยูไนเต็ดหลังจากนั้นอีก3นัดทำไม่ได้เลยแม้แต่ครั้งเดียวนี่คืออีกหนึ่งเหตุผลนะครับที่ทำไมกองกลางเรา pressing แล้ว pressing ไม่จนตัดบอลไม่ได้ เวลาตอนโดนสวนกลับทำไมทะลุทะลุทะลุเพราะส่วนหนึ่งนาบีเกต้าฟอร์มการเล่นเกมรับตกนั่นเอง และ ผมก็พยายามไปเปิดเช็คจากสื่ออื่นบ้างว่าสถิติมันจะตรงกันไหมผมเปิดของ WhoScored ถ้าดูจากสถิติ WhoScored เนี่ย เฉลี่ย มี tackle ใน4เกมใน 0.5 ครั้งนั่นแปลว่า น่าจะมีการเข้า tackle บ้าง ประมาณครั้งถึง2ครั้ง ซึ่งผมก็เปิดลงไปดูทีละเกมในสถิติของ WhoScored WhoScored บอกว่า เกต้าเข้าปะทะสำเร็จ2ครั้งนะครับ ในเกมที่เจอกับเชลซีแต่ว่าเกมเจอกับลีดเกมเจอกับอาร์เซนอลแล้วก็เกมเจอกับแอสตันวิลล่าเข้าปะทะไม่สำเร็จเลย ข้อมูลตรงนี้อาจจะมีการคลาดเคลื่อนกันบ้างแต่มันพอเห็นภาพครับ ขณะที่ intercept เนี่ย ได้ 0.8 เมื่อเทียบกับสถิติกองกลางนะครับผมบอกเพื่อนๆเลยสถิติค่าเฉลี่ย tackle 0.5 ต่อเกม intercept 0.8 เนี่ยน้อยครับ น้อยเกินปกติ นี่คือฟอร์มที่ตกของนาบิเกต้าใน4นัดแรกแล้วลองมาดูครับว่ากัปตันเฮนเดอร์สันที่โคตรจะสำคัญเนี่ย เขาลงเล่นแค่2เกมนะแต่เขา tackle ไป2ครั้ง นะนั่นแปลว่า2เกม tackle ไป4ถูกไหมครับนั่นแปลว่า2เกม tackle ไป4 intercept 0.5 นั่นแปลว่าตอนกัปตันเฮนเดอร์สันอยู่ มีการตัดเกมจากแดนกลางตัดเกมคู่แข่งได้เยอะกว่าเกอิต้า4เท่าถ้าเปรียบเทียบเฉลี่ยแล้ว4เท่าเลยนะครับ ดังนั้นตรงนี้ให้เห็นถึงความสำคัญว่ากองกลางเนี่ยตรงสถิติตรงนี้เกอิต้าต้องพยายามปรับปรุงกลับมาให้ได้นะครับไม่นั้น แย่นะครับทีนี้เรื่องราวของการเอาแฟนบอลกลับเข้าสู่สนามเนี่ยแน่นอนรัฐบาลอังกฤษก็เพิ่งประกาศไปว่าต้องเลื่อนออกไปเพราะว่า พิษโควิด -19 มาเล่นงานอังกฤษอีกครั้งหนึ่งต้องพยายามไม่ให้มีฝูงชนมารวมตัวกัน แต่ว่าทางพรีเมียร์ลีกเองแล้วก็ลีกรองลีกล่างต่างก็แถลงร่วมกันว่า ขอให้ รัฐบาลอังกฤษพิจารณาใหม่ในเรื่องของการเอาแฟนบอลเข้าสู่สนามขอให้กำหนดกฎเกณฑ์ระยะเวลามาใหม่อีกครั้งนึงเถอะ เพราะว่ามันกระทบกันหมดในเรื่องของการเงินตราบใดที่แฟนบอลยังเข้าสู่สนามไม่ได้ทุกสโมสรก็ คือไม่เข้าขายไม่ออกโดยเฉพาะทีมเล็กๆลีกล่างๆเนี่ยจะตายกันหมดแล้ว นั่นแหละคือสิ่งที่ทางพรีเมียร์ลีกแล้วก็พวก ตัวแทนจากลีกต่างๆนะครับขอร้องรัฐบาลว่าให้พิจารณาอีกใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับส่วนนักเตะเรานะครับตอนนี้มาดูกันหน่อยแม้ว่า21คนที่ไปรับใช้ทีมชาติมีใครกันบ้างมาดูแบบคร่าวๆนะครับไปกันแบบเร็วๆ ฟาบินโญ่กับโรเบโตฟิมิโน่เนี่ยติดทีมชาติบราซิลนะครับนะ ไปเล่นภารกิจกับทีมชาติบราซิลทีมชาติอังกฤษเนี่ยก็มีเทรนต์อาร์โนจอร์แดนเฮนเดอร์สันนะครับส่วนทีมชาติเวลส์นะครับมีเนโควิลเลียมแฮร์รี่วิลสันแล้วก็เบนวูดเบิร์น โอริกี้ไปกับทีมชาติเบลเยียม ฟันได จีนี่ไวนาดุมนะครับสองคนนี้ไปกับทีมชาติฮอลแลนด์แอนดี้โรเบอร์สันอยู่กับสกอตแลนด์เควินเคเลเฮอร์นะครับอยู่กับไอร์แลนด์เหนือ ขออภัยไอร์แลนด์ธรรมดาเลยแหละนะครับส่วนโชต้านะครับไปกับโปรตุเกสนะครับชากิรี่อยู่กับแคมป์ทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์แต่ตอนนี้ติดโควิดอยู่ มาโกกูยิตอยู่กับแคมป์ทีมชาติเซอร์เบีย นะครับ ทาคุมิมินามิโนะนะครับ นะ ก็ อยู่กับ เจแปนนะครับหรือว่าญี่ปุ่นแล้วก็นาบิเกต้าก็ยังอยู่กับแคมป์ทีมชาติของกินี นะครับ ส่วนเคอร์ติสโจนกับลิสวิลเลียมเนี่ยอยู่ในแคมป์ทีมชาติอังกฤษ U21 ฮาวิเอเลียตอยู่อังกฤษ U19 นะครับ อันนี้เอาชื่อดังๆนะแล้วก็บิลลี่กูเมติโอเนี่ยอยู่กับฝรั่งเศส U19 คามิกาบาร่าเนี่ยอยู่กับโปแลนด์ U21 นะครับ สรุปเลยนะครับอันนั้นคือพวกที่ติดทีมชาติส่วนพวกที่ไม่ติดทีมชาติมีอาเดรียนนะครับนะมาติดคนนี้เลิกเล่นทีมชาติไปแล้วแล้วก็ยังบาดเจ็บอยู่ด้วย นาธาเนียลฟิลิปนะครับ ฟันเดนเบิร์กนะครับซิมิคาร์ดคนนี้ยังเจ็บอยู่มิลเนอร์เลิกเล่นทีมชาติไปแล้วติอาโก้คันทาร่าติดโควิดอเล็กออกเลตเชมเบอร์เลนบาดเจ็บแล้วก็มาเน่ ติดโควิดแล้วก็ซาร่าไม่ได้ถูกเรียกติดทีมชาติอียิปต์ นี่คือรายชื่อนักเตะที่ไปรับใช้ทีมชาติก็ภาวนานะครับภายในช่วงสัปดาห์หลังจากนี้จนถึงวันที่ 17 ที่จะเจอกับเอเวอร์ตันขออย่าให้มีใครเจ็บไข้ได้ป่วยมาจากทีมชาติขอให้ทุกคนสุขภาพดีแข็งแรงกลับมานะครับ อ่ะย้ำอีกทีหนึ่งเสื้อ นะครับเดี๋ยวจะเริ่มทยอยแพ็คของในวันนี้ตอนเย็นหลังจากเลิกงานเดี๋ยวผมจะกลับมาแพ็คของแล้วก็จะพยายามทำให้เสร็จภายใน 2-3 วันนี้แล้วก็จะรีบส่งให้เพื่อนๆนะครับฝากกด Subscribe ด้วยนะครับในช่องของผมนะครับกดกระดิ่งให้ด้วยจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวสารนะครับตอนนี้ 172,000 Subscribe แล้วนะครับขอบคุณทุกคนนะครับช่องทางอื่นๆโคตรแอ็ค ใน Twitter Fanpage IG ติดตามได้ทุกช่องทางตามที่เห็นบนภาพนี้แล้วก็ สอบถามเรื่องโฆษณาก็ได้นะครับหรือแล้วก็โฆษณา ผู้สนับสนุนนะครับก็ขอบคุณด้วยนะครับ สำหรับร้านคุ้มเมืองเหนือนะครับห้างเดอะมอลล์ ขออภัยนะครับห้าง พันทิพย์งามวงวานชั้น3นะครับช่องทางการติดต่อก็ตามที่เห็นในภาพรวมไปถึง ยาแก้ปวดเมื่อยตากระเบนเหน็บยาถ่าย1 2 3ยาหม่องสมุนไพรตาจอมทองเหล่านี้ก็ฝากไว้ด้วยเช่นกันนะครับนี่คือผู้สนับสนุนใจดีนะครับหมดเวลาแล้วขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ